สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่า รีพีทเตอร์ นะครับของ Baofeng UV25 เป็นตัวนี้นะครับ Baofeng UV25 นะครับรูปทรงสวยงามพอดีมือนะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มวิธีตั้งค่า รีพีทเตอร์ พร้อมกันนะครับเดี๋ยวผมจะสมมุติค่าก่อนนะครับ อันนี้เป็นค่าสมมุตินะครับโทษทีนะครับ อันนี้เป็นค่าสมมุตินะครับ รีพีทเตอร์ นะครับ รับ 153 700 นะครับ ส่ง 153 100 เอา 2 ตัวมาลบกันนะครับ ส่วนต่างก็อาจจะเป็น 600 นะครับเรามาเริ่มทำ รีพีทเตอร์ พร้อมกันนะครับ การตั้งค่า รีพีทเตอร์ นะครับ ทุกครั้งนะครับ ต้องตั้งภาครับก่อนเสมอนะครับ ก็คือ 153 700 นะครับเรามาทำพร้อมกันนะครับ153 700 นะครับ 1
1
5 3 7
5 3 7
0 0 นี่ครับก็คือภาครับนะครับ
0 0.
เสร็จแล้วให้กดเมนูนะครับ1ทีนะครับ
Menu.
ไปเมนูที่ 29 นะครับ 29 29 นะครับเมนูนี้เลยนะครับ offset นะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูครับปุ๊บ
Offset frequency.
เพื่อจะใส่ส่วนต่าง 600 นะครับอันนี้มันไม่ทันนะครับกดเมนูนะครับ
Menu.
เมนู 29 นะครับ เสร็จแล้วกดเมนูปุ๊บ
Offset frequency.
มันให้ใส่ตัวเลขนะครับ เราใส่ 600 นะครับ ก็กด 0นำหน้าก่อนนะครับ
0 0
0กด 0 อีก
0
แล้วก็ใส่ 600 นะครับ 6
6
0
0 0.
0 ได้ค่าเสร็จแล้วให้กดรูปบ้านยืนยันนะครับปุ๊บ
Confirm.
นะครับ เสร็จแล้วไม่พอนะครับ ไปเมนูบวกลบนะครับเมนูบวกลบกดรูปบ้านหนึ่งทีครับปุ๊บ
Menu.
ถอยลงมานะครับ เป็นเมนู 28 นะครับ บวกลบนะครับ เมนู SD เนี่ยครับ เสร็จแล้วให้กดรูปบ้านหนึ่งทีครับปุ๊บ
Frequency direction.
เพื่อจะใส่ค่าบวกลบเห็นไหมครับ มันจะมีอยู่3ค่านะครับ บวกลบ แล้วก็ปิดนะครับนะครับผมจะใส่ค่าลบไปก่อนนะครับ อันนี้ผมจะใส่ค่าลบไปก่อน เสร็จแล้วให้กดรูปบ้านยืนยันครับปุ๊บเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าทำไมถึงใส่ค่าลบนะครับเสร็จแล้วให้กดexit
Confirm.
ออกมานะครับนะครับ สังเกตเครื่องหมายลบมันจะอยู่ข้างบนนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราทำถูกนะครับ ถ้าเราทำถูก พอกดส่งแล้วมันจะได้ 153 100 นะครับถ้าเราทำถูกนะครับเราลองมากดดูพร้อมกันนะครับ กดถ้าทำถูกนะครับ 153 เป็น 100 นะครับบรรทัดบนนะครับเห็นไหมครับ 153 100 เห็นไหมครับได้เลยครับ 153 100 เห็นไหมครับ 153 100 นะครับ วิธีบันทึกช่องง่ายๆนะครับ มันก็ไม่ยากนะครับเห็นไหมครับ นะครับทีนี้ ผมจะมาอธิบายว่า ทำไมถึงใส่ค่า ลบนะครับวิธีสังเกตนะครับว่าจะใส่บวกหรือลบนะครับ ให้สังเกตแบบนี้นะครับ รับมากกว่าส่งเป็นลบนะครับ กับการส่งมากกว่าก็จะเป็นบวกนะครับง่ายๆนะครับ วิธีสังเกตแค่นี้เองนะครับ ทีนี้ถ้าท่านใส่ไปแล้วนะครับ ค่ามันไม่ลงตัวกดออกมาแล้วมันไม่ได้ 153 100 นะครับ ให้ท่านไปเช็ค 1 ภาครับภาคส่งนี้ความถี่มันถูกไหมนะครับ 2 ก็เอา 2 ตัวนี้มาลบกันว่ามันถูกไหมนะครับ ต่อไปก็เช็คค่าบวกลบนะครับ ว่ามันถูกต้องไหมนะครับลองไปเช็คแต่ละจุดดูนะครับ ว่าถ้าเราทำถูกมันก็จะลงตัวแบบที่ผมรีวิวให้ชม แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยครับ ที่มันขึ้นแบบนี้ก็คือมันมีโทนด้วยนะครับเนี่ยข้างบนข้างลบนะเห็นไหมครับ มันมีโทนด้วยนะครับถ้าท่าน รีพีทเตอร์มีโทนก็ใส่โทนไปด้วยนะครับ ง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับผมมา แจ้งสรรพคุณของตัวนี้หน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ภาครับภาคส่งนี้สุดยอดเลยนะครับ ตัวนี้กำลังส่ง 12 วัตต์นะครับ ตัวนี้รับชัดแม้ในที่อับสัญญาณนะครับ พิเศษสุดตัวนี้นะครับ พร้อมมา กับแบตเตอรี่พลังไฟเหลือเฟือนะครับ ตัวนี้นะครับชาร์จทีเดียวอยู่ได้ 10 วันนะครับ ตัวนี้ สำหรับท่านที่ขี้เกียจนะครับ ชาร์จบ่อยๆ ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ รองรับ USB Type C นะครับชาร์จนะครับตัวนี้ ถ้าท่านเดินทางท่านไม่ต้องพกแท่นชาร์จนะครับ เอาสายโทรศัพท์ชาร์จได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สะดวกสบายนะครับ บอกเลยนะครับ ตัวนี้ข้อเสียอย่างเดียวก็คือ มันจะหนักนิดหนึ่งนะครับพอๆกับ 2G นะครับตัวนี้ ส่วนท่านที่ได้ก็คือส่งแรง รับชัดแม้ในที่อับสัญญาณแล้วก็แบตทนนะครับ ตัวนี้ถ้าท่านกำลังมองหาเครื่องใหม่นะครับ รองรับ 3 ย่านความถี่นะครับดำแดงแล้วก็ 400 นะครับ ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ